อาจ๊ะเอ๋สวัสดีครับ วันนี้เฮียสุวิทย์พามาดูรถ รีโวนะฮะที่เฮียสุวิทย์แต่งเป็นรถแนวซิ่งซิ่งนะฮะเป็นแนว rainbow นะครับคันนี้เป็นรีโวล็อกโคนะฮะปี 2016 ครับ เฮียสุวิทย์ทำเป็นสีน้ำเงินแก้วนะฮะคันนี้เป็นรุ่น ปี 2016 เป็นรุ่นJ นะฮะแต่เฮียสุวิทย์มาใส่ล้อเป็น T37 ทรงยีราฟแคสนะครับ แล้วก็ทำเป็น color key ทั้งคันนะครับ ใส่แม็ก liner สวยๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีไฟเบรกหลังมือจับเป็นสีเดียวตัวรถครับ คันนี้นะครับ ราคา ถูกมากเลยครับเฮียสุวิทย์ตั้งให้ที่ 499,000 บาท จากรถจากหน้าสกบเหลือเพียง 439,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ครับ สีเขียวรามนะฮะใส่ล้อเป็นล้อเวลนะครับ ปีเดียวกัน ทำหน้าเป็นรีโวล็อกโคเหมือนกันครับ ปี2006ราคาเท่ากันเลยครับ 499,000 บาท ลดไปเหลือเพียง 439,000 บาทนะครับ แล้วก็ทำโปร วันแม่นะ ออกแน่ๆเพียง 12 บาท ประกันภัย 1 ปี ประกันเครื่องยนต์ 1 ปี บัตรช่วยเหลือ1ปีพอที่มกราคม64จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจมาที่รถบ้านสุวิทย์นะครับ มี 3 สาขานะครับ สาขาศรีนครินทร์สาขาเทพรักษ์กม.16 สาขาพัฒนาการตัดใหม่ครับ แล้วก็เบอร์โทร 081-874-3442 ถ้าเป็นรถแนวซิ่งแนว rainbow นะฮะต้องมาที่รถบ้านสุวิทย์เท่านั้นครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ สีสันอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ทำเอาใจแฟนเพจจริง ๆ ครับ เรื่องกำไรเป็นเรื่องรอง เรื่องชื่อเสียงเป็นเรื่องใหญ่ครับผม อยากได้รถดีๆนะฮะต้องมาที่ 99 รถบ้านสุวิทย์ทุกที่ โปรวันแม่ออกแน่ๆเพียง 12 บาทเท่านั้นนะครับ เราพบกันนะครับเอกสารใช้มี 4 อย่างนะครับ 1. บัตรประชาชน 2. ทะเบียนบ้าน 3. สลิปเงินเดือน 4. สเตทแบงค์ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แล้วก็มาขับฟรีอีก180 วันขออีกทีมกราคม64นะครับ วันนี้ชีวิตบอกได้ครับเดียวว่ามันสุดยอดจริงๆครับ คุ้มเกินคุ้มครับ สวัสดีครับ